สวัสดีครับ สมาชิกช่องกูรูยูไนเต็ดวันนี้อยู่กับผมเจดคอนเฟิร์มเหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้ครับผมจะเลือกเอาคู่ที่ใช่คู่ที่น่าเชียร์มาคอนเฟิร์มกันนะครับพร้อมกับเหล่าบรรดากูรูเป็น 3 ประสานกูรูในคลิปนี้คลิปเดียวนะครับดังนั้นถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์นะครับเปลี่ยนบรรยากาศไปดูลีกสูงสุดของโปรตุเกสกันบ้างนะครับถือว่าได้รับความนิยมเหมือนกันครับเวลาตี 35 นาทีเอสโตริลอันดับ 4 จะเปิดบ้านเจอกับซานตาคาร่าทีมบ๊วยนะครับเอสโตริลมีอยู่ 20 แต้มเกมล่าสุดบุกเสมอวิเชล่ามา 1-1 ครับตัวหลักมีอาตูอันเดฟรานโกเลโอนาร์โดลุยส์นะครับฝั่งของซานตาคาร่าทีมบ๊วยมีแค่ 6 คะแนนครับเกมล่าสุดแพ้คาบ้านกับปอร์โต้ไป 0-3 นะครับตัวหลักมีลินคอนคู่หน้าเป็นลุยส์เปโดเล่นกับริคาดินโยนะครับเอาง่ายๆว่าฟอร์มเนี่ยคนละเรื่องครับซานตาคาร่าเนี่ยเล่นมาก่อนหน้านี้11 นัดชนะแค่เกมเดียวครับแล้วก็ล่าสุดแพ้มา 3 เกมติดในขณะที่เอสโตริลเล่นมา 11 นัดแพ้แค่เกมเดียวนะครับเอาง่ายๆส่วนใหญ่ออกเสมอก็จริงแต่ว่าเกมนี้ผมว่าเจองานง่ายครับซานตาคาร่าแนวรับไม่ดีนะครับดังนั้นเชียร์ไปที่เอสโตริลครับจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อย1ประตูดังนั้นคอนเฟิร์มครับไปที่เอสโตริลครับขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับแฟนๆกูรูยูไนเต็ดทุกคนนะครับพบกันเช่นเคยเป็นประจำทุกวันนะกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบนี้นะครับในทีเด็ดเจ๊ดำนั่นเองนะครับก็อย่าลืมนะครับเห็นคลิปนี้แล้วกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา3ประสานกูรูยูไนเต็ดด้วยนะครับวันนี้ค่ำคืนวันจันทร์นะครับไปกันที่ศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับ 2:45 นาทีครับอันดับบ๊วยอย่างดาร์บี้ที่โดนตัดแต้มไปเยอะแยะเนี่ยนะครับจะเปิดบ้านที่พรายพาร์คเนี่ยพบกับอันดับ4 Queen's Park Rangers นะครับดาร์บี้ชนะ1เสมอ2แพ้2ครับส่วน Queen's Park Rangers ชนะ3เสมอ2จาก5นัดล่าสุดนะฟอร์มต่างกันเยอะเหมือนกันแต่ว่า head to head เท่ากันเลยนะครับ5เกมล่าสุดที่เจอกันเนี่ยชนะฝั่งละ2และเสมอกันไป1เกมนะครับ ตัวเล่นกันหน่อยนะดาร์บี้วันนี้ครับโอ้โหตัวเก่าๆทางนั้นฟิลแจกิลก้าครับแม็กซ์เบิร์ดและทอมลอเรนซ์นะครับโดยมีกุนซือเป็นเวนรูนี่นะส่วน Queen's Park Rangers ครับจิมมี่ดันอิเลียสแชร์และชาลีออสตินอดีตศูนย์หน้าร่างยักษ์ที่เคยโลดแล่นในพรีเมียร์ลีกก็ลงสนามด้วยในเกมคืนนี้นะคู่นี้ Queen's Park Rangers บุกไปเจอดาร์บี้แค่ชนะทุกอย่างจบ3แต้มแฟนๆเฮลั่นๆแต่ถ้าเสมอเจ็บแขน1ข้างซึ่งจะนำดูแล้วโอกาสเสมอก็มีเพราะดาร์บี้เล่นในบ้านแต่เชื่อว่า Queen's Park Rangers ดูแล้วแรงจูงใจในการลุ้นเลื่อนชั้นดูดีกว่าดาร์บี้นะครับวันนี้แค่1ประตูพวกเขาน่าจะพอเบียดเก็บ3แต้มออกมาได้นะครับมองไปที่ทีมเยือนนะสำหรับทีเด็ดเจ๊ดำค่ำคืนวันนี้นะครับ Queen's Park Rangers ฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับแล้วก็ติดตามพวกเรา3ประสานกูรูยูไนเต็ดในทุกช่องทางชื่อเดียวกันหมดเลยนะครับกูรูยูไนเต็ดนั่นเองนะครับวันนี้ทีเด็ดเจ๊ดำลาไปก่อนเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับชาวกูรูยูไนเต็ดทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมต้าพาเฮผมจะไม่พาคุณเดินเซแน่นอนกับการวิเคราะห์ฟุตบอลเน้นๆเวลา1คู่นะครับพูดคุยกันตรงนี้ทุกวันครับโดยนี้ค่ำคืนวันจันทร์เอามา1คู่จากลาลีกาสเปนในเวลาตี 3นะครับเราจะไปดูโอซาซูน่าครับทีมอันดับ10วันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางเอลเช่ทีมอันดับ18โดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นทางโอซาซูน่าเอาชนะ2-0ครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมครับเหมือนกันเลยนะครับเสมอ2แพ้3ครับโอซาซูน่าเนี่ยเกมล่าสุดแพ้กับทางแอตเลติโกมาดริดมา1-0ครับส่วนทางเอลเช่เนี่ยอย่างที่บอกครับเสมอ2แพ้3เหมือนกันเกมล่าสุดเล่นในบ้านแพ้กับทางเรอัลเบติสไป3-0ครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับโอซาซูน่าวันนี้เกมรับจะมีทางดาบิดกาเซียครับตรงกลางลูคัสตอโรหน้าเป้าก็จะเป็นทางลุยส์อาวิร่านะครับส่วนทางเอลเช่เกมรับจะมีทางเอโซโรโคครับตรงกลางเจสันเฟอร์นันเดสหน้าเป้าจะเป็นทางลูคัสเปเรสครับก็ต้องบอกโอซาซูน่าเนี่ยถ้าดูแต่ตัวเลขเนี่ยเหมือนกับเขาฟอร์มตกเล่นไม่ค่อยดีแต่ว่าต้องไปเช็คดูโปรแกรมจะเห็นว่าเขาเจอแต่ทีมหนักๆทั้งนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เล่นในบ้านเจอกับเอลเช่ที่ ต้องบอกว่าเป็นทีมที่เกมเยือนแย่มากๆนะครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมายังเอาชนะใครไม่ได้เลยแล้วก็เกมรับเนี่ยเปื่อยยุ่ยนะฮะ5เกมหลังโดนไปถึง10ประตูเพราะฉะนั้นผมมองว่าโอซาซูน่าแม้ว่าจะดูไม่ค่อยดีแต่ว่าวันนี้เจอคู่ต่อสู้ที่ ใกล้เคียงสูสีกันเนี่ยแล้วทำได้ในบ้านเนี่ยน่าจะดีพอจะเอาชนะได้ครับผมมองว่าเกมนี้โอซาซูน่าจะเปิดบ้านเอาชนะเอลเช่2-1ครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับอยากอัปเดตข้อมูลอะไรดีๆเนี่ยเข้ามาตรงนี้นะครับกูรูยูไนเต็ดรับรองภาษาประสานมีข้อมูลดีๆให้คุณได้อัปเดตกันทุกวันแน่นอนนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลสนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนครับสวัสดีครับ